หัวข้อ รถ เอส ยู วี สี่ เอ็กซ์ สี่ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า เปลี่ยนโฉมวงการออฟโรด บทนำยินดีต้อนรับสู่การรายงานพิเศษเกี่ยวกับรถ เอส ยู วี สี่ เอ็กซ์ สี่ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ทุกคนรอคอยรถออฟโรดรุ่นใหม่นี้ได้รับการเปิดตัวแล้ว และพร้อมจะปฏิวัติการขับขี่แนวผจญภัยด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ดีไซน์แข็งแกร่งและสมรรถนะที่น่าประทับใจในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปชมคุณสมบัติสำคัญ รายละเอียดและข้อมูลทุกอย่างที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับรถยนต์คันนี้ ดีไซน์ภายนอก เอส ยู วี สี่ เอ็กซ์ สี่ รุ่น สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ดุดันและทรงพลังที่โดดเด่นทั้งบนถนนและเส้นทางออฟโรด ด้วยไฟหน้าเลดล้ำสมัยกระจังหน้าสีดำที่โดดเด่นและซุ้มล้อขนาดใหญ่ทำให้รถคันนี้พร้อมลุยทุกสภาพถนน ระยะความสูงจากพื้นและยางออฟโรดขนาดใหญ่ช่วยให้สามารถขับผ่านภูมิประเทศที่ท้าทายได้อย่างง่ายดาย ความสวยงามที่ผสานความหรูหราเข้ากับความแข็งแกร่งทำให้รถรุ่นนี้เป็นหนึ่งใน เอส ยู วี ออฟโรดที่มีสไตล์ที่สุดในตลาด สมรรถนะและเครื่องยนต์ใต้ฝากระโปรงรถ เอส ยู วี สี่ เอ็กซ์ สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า มีเครื่องยนต์ทรงพลังที่ให้สมรรถนะยอดเยี่ยม คาดว่าจะมีตัวเลือกเครื่องยนต์หลายแบบ รวมถึงเครื่องยนต์ วี หก Turbocharged และรุ่นไฮบริดสำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ ระบบบล็อกดิฟเฟอเรนเชียล และช่วงล่างที่ปรับได้รถคันนี้ถูกออกแบบมาให้สามารถพิชิตภูมิประเทศที่ยากที่สุดได้อย่างง่ายดาย ความสามารถในการลากจูงของรถยังเหมาะสำหรับการขนย้ายอุปกรณ์หนัก เช่นรถพ่วงหรือเรือ ภายในและความสะดวกสบายเมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับความกว้างขวางและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ผสมผสานความสะดวกสบายเข้ากับนวัตกรรม เบาะหนังพรีเมียมหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาและระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ล้ำหน้า ทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความสนุกสนาน หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน การชาร์จแบบไร้สายและระบบสั่งการด้วยเสียงช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับโลกได้ตลอดเวลา ระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะและเทคโนโลยีลดเสียงรบกวนช่วยให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นและสะดวกสบายแม้ในเส้นทางที่ขรุขระ ความปลอดภัยและเทคโนโลยีความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆของ เอส ยู วี สี่ เอ็กซ์ สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า รถคันนี้มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบปรับอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อให้แน่ใจว่าทั้งคนขับและผู้โดยสารปลอดภัยสูงสุด โครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งและแชสซีที่เสริมความแข็งแรงยังช่วยเพิ่มการป้องกันจากการชน ทำให้รถคันนี้เป็นหนึ่งในรถออฟโรดที่ปลอดภัยที่สุดในปัจจุบัน ความสามารถออฟโรดสำหรับผู้ที่รักการผจญภัยรถ เอส ยู วี สี่ เอ็กซ์ สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ออกแบบมาเพื่อรองรับสภาพถนนที่โหดที่สุด ด้วยฟีเจอร์อย่างระบบควบคุมการลงทางลาดชัน โหมดการขับขี่ออฟโรดที่หลากหลาย และความสามารถในการลุยน้ำรถคันนี้สามารถเดินทางผ่านทะเลทราย ป่าเขาและเส้นทางที่ปกคลุมด้วยหิมะได้อย่างง่ายดาย ระบบกันสะเทือนสมรรถนะสูงและการปกป้องใต้ท้องรถที่แข็งแกร่งทำให้เป็นเพื่อนคู่ใจที่ไว้วางใจได้สำหรับการเดินทางที่ท้าทาย ประสิทธิภาพเชื้อเพลิงและความยั่งยืน ในขณะที่อุตสาหกรรมยานยนต์มุ่งสู่ความยั่งยืน รถ เอส ยู วี คันนี้ก็ไม่ล้าหลังรุ่นไฮบริดและไฟฟ้าคาดว่าจะมีประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยมโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ ระบบเบรกแบบสร้างพลังงานกลับคืน และโหมดขับขี่แบบประหยัดพลังงานช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน ทำให้รถคันนี้เป็นตัวเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสำหรับนักผจญภัย ราคาและการวางจำหน่ายแม้ว่าจะยังไม่มีการประกาศราคาทางการ แต่ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่า เอส ยู วี สี่ เอ็กซ์ สี่ รุ่น สองพันยี่สิบห้า จะมีราคาเริ่มต้นประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์ และรุ่นสูงสุดอาจสูงถึง แปดหมื่น ดอลลาร์ คาดว่าการเปิดจองล่วงหน้าจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้ และการส่งมอบรถจะเริ่มต้นในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับวันเปิดตัวและรายละเอียดการวางจำหน่าย บทสรุป เอส ยู วี สี่ เอ็กซ์ สี่ รุ่น สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่เปลี่ยนโฉมวงการออฟโรดอย่างแท้จริง ด้วยดีไซน์ที่น่าทึ่งสมรรถนะทรงพลังเทคโนโลยีล้ำสมัยและความมุ่งมั่นต่อความยั่งยืน ทำให้รถคันนี้เป็นมาตรฐานใหม่ของรถผจญภัย ไม่ว่าคุณจะเป็นนักออฟโรดตัวยง หรือกำลังมองหา เอส ยู วี อเนกประสงค์รถคันนี้รับรองว่าจะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ไม่มีใครเทียบได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับ เอส ยู วี สี่ เอ็กซ์ สี่ รุ่น สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อรับข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับนวัตกรรมยานยนต์ แจ้งให้เราทราบในความคิดเห็นว่าคุณคิดอย่างไรกับ เอส ยู วี รุ่นใหม่นี้